สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีด ดีดบ่ขึ้นนี่
เป็นยังไง
ผมขำมันไป
อืม
เดี๋ยวออกก็ได้นี่
เป็นยังไงครับ
ไม่แรงมัน แน่นแห้งมันคายไม่แรงบ่ได้ บางทีมัน ก็เลยว่าสิถอย ขึ้นนิดนึงเผื่อมันขยับ มาดูให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดี
เอามันมันมันก็ลงสุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ช่างจะมาจูนระบบให้ ก็เลยถอยรถออกไม่ได้
ดึงลงบ่ได้
มามากำลังตามตัว
ไม่ผมค้ำไว้ไง เออค้ำมาเลยเอาเอาแม่แรง ดันคันนี้แม่แรงกับใครออกไม่ได้
เออลองมีแรง
ตายเลย
หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้บอก
ครับเอาดึงออกเลย
เอาไขควงโตที่มันตอกได้ไหมครับ
ผมแบนมา
ครับผม โอ้ยเอาออกนี่เอาไปไขขี้เกียจเลยครับอาจารย์ ไป เรียกใครขี้เกียจเล่น
โอ้ยของดีจังเลย
เอาไป
นี่ตัวนี้
โอ้ย กันบ่ได้
โอ้ยที่ได้มาจูนตู้ยังได้พากันมากู้รถ
โอ้ของแท้
โอ้ตายตาย
เอ้ย เอาโอเคมานี่
มาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาจูน รถแห่มินิเปียโนออดิโอนะครับเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้ว ว่าจะมาจูนตู้ กลับมันได้กู้รถ ไม่ <laughs> เป็นไรเพื่อลูกค้าทำได้ทุกอย่างนะครับก็ปกติก็เป็นนายช่างเครื่องกลแล้วก็ซ่อมรถซ่อมอะไรอยู่แล้วนะครับก็ทำไปตู้ไว้ด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรให้กับเปียโนออดิโอบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา เจ้าตัว Hyper สองหนึ่งสองสองนะครับซึ่งเป็นตัว Hyper ตัวคู่ มาใส่ให้กับลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าจะ เอาตัวเนี้ยไปใส่ด้านหน้าแล้วก็ย้ายตัว body มาไว้ด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวเรามาจูนทำ alignment ใหม่นะครับให้กับลูกค้า ตู้ low จะเป็นตัว Pongpitak อ่า Bravo นะครับ คู่หน้าลูกค้าจะใช้เป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย ข้างหลังจะเป็นตัวแปดร้อยวัตต์โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า จะติดตั้งเข้าไปยังไงแล้วทำการจูนได้อย่างไรโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เออ
ไปไปเนี่ย
ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Pongpitak Hyper สองหนึ่งสองสองเข้าไปให้กับ ที่รถแห่นะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูสักครู่สักครู่ติดตั้งกันแป๊บนึง
หันไปแล้วไม่ได้ไปไหลลงมาข้างหลัง เอาหัวเขาหน่อย
เดี๋ยวเราเตรียม เครื่องมือแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาจูน เดี๋ยวมาดูว่าจูนแล้วทำแล้วเสียงจะเป็นยังไง โอเคไหมจะดีกว่าเดิมหรือขี้เหร่กว่าเดิม มันลุ้นกัน <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะทำการจูนนะครับก็เติมพลังก่อนนะครับก็ กินไม่ค่อยได้เลยเนาะอย่างนี้นะ ไม่ไหวเลยอ๋อ อืม อืม ไม่ค่อยถนัดนะครับอย่างเงี้ย
บ่ได้เนาะเนาะพอกินอยู่เนาะ
อืม บ่ กินบ่ค่อยได้ครับจังซี่ครับ สิเซาเฮ็ดเครื่องเสียงนะครับสิไปเฮ็ดรีวิว กินก้อยแสแตกตับคืออีโปงลางอ้อ
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือของแขนเยอะแยะไปหมดคนหน้าตาไม่ดีอย่างผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกินเอา จะต้องรอในชาตินี้หรือชาติหน้าตอนไม่ไปถึงจะเจอกับรักแท้ถึงจะรอชิดเมื่อไหร่มันก็ใครใครก็ทิ้งก็แต่เทเซ็กคุณไปฟ้องตาย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อกันเป็นเจ้าได้มีคู่คอน คนมาเป็นของหายซาให้มาที่สู่เพียงนอนตื่นมาเป็นที่เด็กกับเรา คนงามเอ๋ บอกที่ฟ้ากันปิ่นเกินไปดอกปิ่นจะมาส่งมันเจ้าอย่าสู้บ่อยากเป็นคู่ของดอกไปฮะเก็บมาลาไว้ใจอายแน่ คนงามเอ๋ ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นดีที่มองมาที่ผมแล้วคุณจะเห็นสามีจะพาไปที่เจอลองเรือที่กระบี่แบบนี้ดี ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะพาไปสมุ
ผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกกับผู้ใดบ่ได้แต่ถ้าบ่แม่นที่ไลน์บ่มาละนายจังแม่นมันเหงา ดักมาแห่งโอเฟซบุ๊กก็เอาบ่ อยู่เฮงเล่นเฮงพอรู้คู่เฮงพอเฮงเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้ ของล่างจะให้ใจสูงแนวสิ่งเตือของหน้าตัวเตือของสั่งว่าตอนหรือว่าใจนั่นเที่ยวในสวยยังจะไปส่งไป จะในมันไปส่งมาตอนนั้นไม่ใจแค่ดูแลลงใจว่าไว้คอยดูเป็นไปบ่ได้แต่มาเดือเขาสีมา อยากมีคนเคียงคู่กูแค่ไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกคนในหูได้น้องกันเพิ่นกันอยู่คือกันสักเพิ่นได้พอให้คนมาโอ้ตาวอว่าโอ้ว่าโอ้ละน้องอยากมีคนเคียงคู่กูแค่ไปกิน ใจให้มันนกได้จากน้อยก็ยังดี สิมีวันได้สนมือน้อง
โอเค เมื่อกี้ก็ได้การทำได้ทำการไล่ระบบ จูนเสียงแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยว เรามาลองฟังเสียงว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างระบบที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ข้างในใช้เป็นทาดาทั้งระบบนะครับ ก็ประสิทธิภาพก็ตามที่เห็นนะครับ ชุดหน้าจะเป็นดอกทาดา เจ หนึ่งหนึ่งแปด ใส่กับตู้ Pongpitak Bravo แล้วก็ Hyper หนึ่งสองสองนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวแปดร้อยวัตต์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นวาดี้โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียง แล้วก็เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วก็มาสัมภาษณ์กับเจ้าของเครื่องนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ
เลมอนทีมมาแล้วเว้ย ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยนอบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะหูสิหนูบ่เจอ คอยก็นั่งรินดีกรีปีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนเดี๋ยวสิบอกกันนกเล่าเดียวเดียวเดือบติดไปเดียวไปละเสียวสั้นละ เป็นเป็นตาชังละแทนนอนนอนลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนเองอย่ามา
เฮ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 ฮอฮออฮอฮออ เวลาใช้ไมค์มันต้องเทรนเขาด้วย ไม่ใช่ว่าให้เขาพูดอย่างเงี้ยมันก็ยังไงก็หอน จิกเฮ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 ออสวัสดีครับ สวัสดี คือจึงนกตายตกจนฟ้าปีนเมื่อได้ยิน คำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วบ่ได้ ทนกันแล้วไปเดินแนวเหม็นคลุยไปดาว อักพังมันเอาไว้ดนแต่ว่าสันว่าก็สิบา เจ้า ว่านกเจ้าบินใจจากนี้ หักเฮาที่อยู่คนละกำฟ้า ที่มาบอกพามาไป บอกควรผู้รุนจะนา
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักงานของ Piano Audio นะครับ จังหวัดสุรินทร์ก็มาทำการจูนให้แล้วเรียบร้อย อาจารย์ตอนนี้เป็นไงบ้างเสียง
โอ้ สุดยอดครับสุดยอดจากเดิมก็คือใช้ดอกแปดร้อยวัตต์เนาะคราวนี้พอมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ด้านหน้าโอ้โห
อ่า
สุดยอดครับกระแทก
ตับตับ
ตับตับ
<laughs> ตับตับ แล้วเจ้าตัวเสียงกลาง Pongpitak Hyper คู่เป็นไงบ้างอาจารย์
โอ้ลอยไกลครับสุดยอดเสียงซิปซิเคลียร์ดีมากเลยนะครับไม่บาดหูใช่ครับไม่
เสียงเสียงเคลียร์ดีไหม เคลียร์ซิป อ่า แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Hyper ต่างกันเยอะพอสมควรไหม
เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะแล้วทีนี้
เยอะมากครับ
ถามว่า Hyper ก็ไม่ได้ดังขี้เหร่
อืม
พอมาเจอไอ้ตัวไอ้ไม่ใช่เด้อบาร์ดี้ไม่ได้ดังขี้เหร่พอมาเจอ
วาดี้ใช่
Hyper เข้าไป
ไฮเปอร์ไฮเปอร์เคลียร์กว่ามาก
เคลียร์กว่านะครับชัดเจนกว่าก็มันเป็นการพัฒนาขึ้นมานะอาจารย์
ใช่เคลียร์กว่าครับ อ่าโอเค
ก็เป็นสรุปคือที่มาวันนี้ก็หนึ่งแหละ เอาตู้ Hyper คู่มาส่ง
ครับ
แล้วก็เป็นบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับของ
สุดยอด
ของอ่าเปียโนออดิโอนะครับ จริงๆของอาจารย์ซื้อชุดสี่คูณสี่ตัวท็อปมา แล้วทีนี้ประสบปัญหาเรื่องคนใช่ไหมคนยกของไปออกงาน
อ่า ครับ
ก็เลยอ่ะปรึกษากันว่าจะทำยังไงก็ เลยแนะนำว่าให้ทำรถแห่
รถแห่
ก็เอาบราโวมาขึ้นรถแห่นะครับเพราะว่ารถอ่าตัวบราโวมันจะเข้ากับรถอาจารย์ได้พอดีก็แนะนำไปนะครับ
อ่าเอาบราโวมาขึ้นครับ
ก็ ข้างหลังเป็นดอกแปดร้อยข้างหน้าเป็นดอกพันสอง
ใช่ครับ
ตอนนี้คิดว่าจบหรือยัง
จบ
จบไหม
น่าจะยังน่าจะยัง
น่าจะยัง
น่าจะยัง นะครับยังไงก็ต้องคิดว่าน่าจะต้องได้เปลี่ยนจากแปดร้อยเป็นพันสองเลยด้านหลัง
อ่า ถ้าเกิดเปลี่ยนอาจารย์ก็คงจะต้องเพิ่มเพิ่ม
<laughs> ใช่ครับเพิ่มเพิ่ม power
เปลี่ยน power แล้วก็เครื่องปั่นไฟด้วยนะเพราะว่าไฟเมื่อมันกินกินเยอะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
กำลังก็ต้องต้องเพิ่มขึ้น
โอเค
นะครับ อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านไหม
อ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ารถแห่เปียโนออดิโอซึ่ง
ครับ
ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับก็พัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดก็จะพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณอาจารย์โจ้นะครับที่มา
ครับ
อ่าแนะนำแล้วก็ บริการหลังการขาย เยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากก็คือถือว่าจากระยะทางจากร้อยเอ็ดมาก็ไม่ธรรมดาแต่ท่านมาด้วยใจ
ครับ อ่า
นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ
ครับผมก็ขอบคุณทาง
ครับ
Piano Audio ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน Pongpitak EVO ผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ โอเค ขอบคุณที่การรับชมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไลน์ ไอ ดี พงษ์พิทักษ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง P O N G P I T A K หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ